สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมากินข้าวนำกันพี่น้อง ขั่วหน่อไม้ใส่หมูพี่น้องเอ้ย นางอินเพิ่นเอามาแต่วัดพู้นแหละ มีซุปหน่อไม้นำแล้วก็ ไม้ต้มเนาะ ว่าสิเฮ็ดแจ่วกะปิผักกะปิหมดพี่น้อง มีต้มปลาพี่น้อง มามามา สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมากินข้าวนำกันเลยพี่น้องเด้อ หน่อไม้ต้มพี่น้องซุปหน่อไม้มีแต่เมนูหน่อไม้หน่อไม้ต้มซุปหน่อไม้แล้วก็ ขั่วหน่อไม้พี่น้อง อันนี้ต้มปลาเนี่ยใครแต่บ่ได้ต้มใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะแกงใส่หน่อไม้ส้มมีแต่เมนูหน่อไม้ นางอินเพิ่นเอามาพี่น้อง มาแต่วัด เอาโตมาเอาโตกะตื่นนอนมากะแอบให้ ไก่นี่จะมันดึกอันนั้นแท้ พวกออโต้มันจึงย่าน คือ น้องน็อตพี่น้องเพิ่นมาเล่นนำ
สบายดี FC ทุกคน หาได้ยินแต่เสียงเนี่ย <laughs> บ่เห็นหน้า
เอา
มาเด้อโตเอ้ยมาจำน้ำอิวนี่แซ่บแซ่บ
มากินข้าวมาลูกมา แม่ปิ้งปลานะ ก่อน
นี่กินขนมบุเดียว
เพื่อสิได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นเศร้าให้ก่อน คันบ่เศร้าให้อะถ่ายครับ
ลงอยู่หมองเลย
หลักไหลมันน่องเนาะพี่น้องเนาะ มีแห้งอ่ะ ซักผ้าแล้วแหละมีแห้งพี่น้องเอ้ยซักเครื่องซักของแล้วแหละ เออบนบ่
บ่ดี โตปีดเอ้ย เนมมาได้เนมมาอีกตามเนมมา
ซักผ้าแล้วเอาเพิ่นไปอาบน้ำเอาเพิ่นนอน เพิ่นสินอนน่ะมันนมสองเต้า
มาเด้อกินนมอิวเด้อกินนมอิวเด้อ
กินไหมครับ มันจะ 2-3 มื้อแล้วจังซักอีก พักผ่อนมัน มานั่ง มานั่งนะ นั่งนะ
อารมณ์กำลังดี
เอ้า คือบ่นั่ง บ่นั่งเนาะ บ่นั่งเป็นหยังเลย
มันต้องมีแนวผิดปกติในต่าง
มา สินั่งครับ มานั่งพี้มา มา มานั่งพี้มา มานั่ง นั่งแม่ลูก มานั่งนี่
FC ถามหาได้จังหน่อย
ฮะ อยากมีแต่อยากแอบ อยากไห้ อยากส่อ จักสิว่าแนวใดซะ ผมนี่ก็ว่าสิมัดก็ยังบ่ได้มัด มันเปียกพี่น้องเอ้ย มันยังบ่แห้งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งหาแนวมัดก่อน โตะ มานั่งนี่ไว มานั่งนี่มา มีแจ่วกะปิคักเลยเนี่ย
แจ่วเผ็ดเผ็ดเผ็ด แจ่วกะปิว่ามันเข้ากัน
มันย่านเจ้าแหละ มันผักขนมบัด อ้ายเอาให้บัดเอา
มันย่าน มื้ออื่นจะตกกะพอฝนนะ ตอนเช้าห้ามตก
ไปจ้ะ
เอ้า เข้าสวรรค์มื้ออื่น
เออ
ทีหลังนี่บุกเต็มมือเลย เอานี่มาจ้ำน้ำอิ้วเนี่ย
เออย่างไก่ไล่ไก่นะเนาะ โอ้ ย่างไก่
ลงหมอไปบ่ตอนนั้นมากินยังบ่กระไรอยู่ๆอัน
ยัง
ไก่แหละ
มันตายไป เอามาใหม่แล้วเนี่ย หมูก็ทำมาให้ สามตัว
ใช่
อะไร ที่หมุนเข้ามายังบัดนี้
พอดีเลี้ยงจัง ของเจ้าค่ะสำเร็จกับ70-80ใส่มาหีปีชุก80พอดีไก่พอดีปีพอดีกินบ่น้อยบ่ใหญ่ โอ้ใส่อม ย้อนเอา กินได้มา เอาก่อนกินได้มา เอาก่อนกินได้มา
ของอ้ายนะลูกเอ้ย ไว้น็อตนะฮะ
เอาก่อนกินได้มาอยู่หัว
เดี๋ยวนะตกมือละ กินข้าวมึงมา เราก็ตื่นนอน อย่าตกเด้อตอนนี้ก็ อยากให้ผ้าแห้ง
สุดท้ายเนาะ สาบเครื่องบ่ได้ก่อนถึงแดดดอก
โอ้ มันระแวงไปหมดเนี่ย
มันระแวงยังเบิด
เออ หมาย่างมากกันนั่นนี่นั่นนี่อยู่ อันนี้น้ำเนี่ยอันนี้น้ำเนี่ย เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ เอ้า เอาลูกอ่ะ อ้ำอ้ำอ้ำ เย้ ในหยวกเอาพี่น้องเอ้ย เออ เมื่อยหยวกกับแป้งคือกันได้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ ตีจนมาให้ซึกสะอื้นเมื่อวานเนี่ย เฮ็ดได้ก็ให้เว้าดีก็ให้ มีแต่อยากแอบอย่างเดียวให้อย่างเดียว อยากล่มเวียกก็บ่ได้ล่มอยากเว้าหยังก็บ่ได้เว้าโย่ งาม เออ บ่แพงก็แพงอยู่ดอก ตื้อก็ตื้อแต่แข้งขา ตีมือ บ่ซื้ออันอื่นดอกพี่น้อง
เห็นอีหยังมันก็ระแวงไปเบิด
เชื่อ เชื่อ ตอนนั้นก็ 3 โมง 4 โมง ไปຮັບน้องบอล โอ้ เจ้าสิมา เออ เจ้าถ้าเอาน้องมานำ เพราะว่าประมาณ 3 โมงปลาย 3 โมง 20 ปลายนี่ค่ะ 3 โมงครึ่งก็พอดีไปเอา ไปเลิกงาน
เกลือมาเอาคือเห็นอันเงียบแค่บ่นอน ไก่ว่าดูไก่
ไก่จ้ะ นั่นไก่ไรนะ ไก่แม่ลูกอ่อนจับมันมื้อนั้นเด้ ไล่เตะมันค่ะ เออ กำลังดังไฟอยู่ มันแล่นไปเล่น
ย่านเลยบาดนี้
ถืกไก่แม่ลูกอ่อนเตะ
ทำไมยังบ่นอยู่
เขาจะได้อะ แม่นั่งอยู่ที่หมุนเข้ามาในหลายบาทนี่ ไม่นี่แหละ บางทีอะหงุดหงิดก็บ่ได้เฮ็ดฮอดคลิปกินข้าวกินน้ำพี่น้อง เพราะว่าออโต้เราส่อพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนก็บ่ส่อพี่น้อง อดสังเกตตกมาเดือนนี้กับเดือนนี้ รู้สึกว่าเริ่มแอบเริ่มส่อแบบขึ้นแล้วนะ เห็นพ่อแฮงกระเต็ก ซูนบ่ได้เลยเห็นพ่อ
เห็นพ่อแล้วไปอู้ก็บ่ได้
เดี๋ยวจะเก็บเอาตี เก็บเอาลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เก็บเอา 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 เออ เก็บเอาโลดนะ เออ นี่มันเก็บเอาเองก็เป็นเลย เดี๋ยวมันเก็บเป็นไดนี่ค่ะ เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมา ปะไว้นี่ ปะไว้นี่ เออ ป้อนข้าว ป้อนข้าวเหนียวเอา
ไว้ช่วงนี้กำลังดื้อ อะไรอย่าง
ดื้อเลย
วองวองเลยนะ โอ้ มันกินข้าวแซ่บเลย บวยบวยอยู่
เมื่อคืนนี่กินข้าวบักหลายๆ หนึ่ง เมื่อคืนเพิ่นว่า
ฮากเลย
อ้ายไปส่งนมให้กิน มันเห็นนมมันก็ดูดหมดเต้าหนึ่งแล้วก็ฮากเลย ปกติกินข้าวเอาสิให้มันหลิ้นซะก่อน บ่ฟ้าวมันกินนม
ใกล้สินอนพอดีเนาะ
ก็สินอนไปแล้ว สิส่งให้กิน โอเคละพี่น้องเอ้ย คลิปมันสิยาวเกินไปเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บาย